เราไม่ชอบทำอาชีพพวกนี้เราไม่ชอบหรอกก็ไม่ต่างอะไรกับที่เราทำไม่ได้หรอกแนวเดียวกันไม่ชอบคือเห็นหลายคนมา present ให้เราแล้วนะเราไม่เอาเลยว่าเราไม่ชอบเลยอาชีพเนี่ยเรารู้สึกว่ามันต้องไปง้อคนไปชวนคนเรารู้สึกว่าไม่ไม่ถนัดกับเราเราก็จะถามว่าแล้วเพื่อนน่ะคิดว่าสิ่งที่นายชอบนายชอบทำอะไรนะเราก็ต้องย้อนคำถามไปอีกให้เขาตอบแล้วสิ่งที่นายชอบน่ะนายชอบอะไรเราก็ชอบทำงานของเราแบบนี้โน่นนี่นั่นนะอันนี้นายทำมากี่ปีละสิบปียี่สิบปีเบื่อไหมสักพักเลยโอ้โหเบื่อโอ้อยากจริงๆนะเว้ยเราก็อยากออกถ้ามีอาชีพอื่นโน่นนี่เราก็อยากทำเนาะแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้จะทำอะไรเลยต้องทำงานประจำเนี่ยวันๆเนี่ยเราอยากแล้วยังไม่รู้เลยเนี่ยเห็นตอนนี้เขาจะให้ออกด้วยนะตอนนี้เริ่มแผนกโน้นให้ออกให้ออกให้ออกเขา เขากำลังให้ลาออกกันนะเขาจ่ายชดเชยอย่างบางบริษัทเริ่มเริ่มที่อยากเอาคนเก่าออกไปแล้วนายคิดว่าถ้าวันหนึ่งมันป้องเป็นนายล่ะไอสิ่งที่นายชอบอยู่ทุกวันนี้เราทำเกิดวันหนึ่งบริษัทเขาดีดนายออกจากที่ทำงานล่ะเขาเลย์ออฟนายออกไปละนายจะทำยังไงเขาก็จะเริ่มคิดแล้วว่าเออว่ะ แล้วถ้านายไม่ได้มีงานทำแล้วนายจะทำอะไรนายคิดวางแผนไว้หรือยังบางคนก็บอกว่ายังบางคนคิดไว้แล้วนู่นนี่นะไม่รู้ดอกอนาคตจะเป็นยังไงจะดีกว่าไหมเพื่อนถ้าวันนี้ไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเหมือนกันเราก็ไม่ชอบมาก่อนเลยเราไม่เคยชอบอาชีพนี้เลยพูดจริงๆเนี่ยโคตรโคตรเบื่อโคตรแย่เลยแรกๆที่คนมาชวนเราเนี่ยเรารู้สึกโอ้โหแบบเขาเดินมาหาเรานะเว้ยเราต้องเดินหนีไกลเลยเรารู้สึกไม่ชอบเลยแต่พอวันนี้เราทำเนี่ยเราสำเร็จว่ะไอ้เราไม่ชอบในสิ่งเนี่ยในสิ่งนี้เราไม่ชอบเลยแต่ไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยมันทำให้เรามีบ้านเนี่ยบ้านราคาเราเป็นร้อยล้านเนี่ยไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยมันทำให้เรามีเบลลี่ครับยี่สิบห้าล้านเนี่ยไอ้สิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยมันมีเงินทำให้เรามีเงินหลายร้อยล้านเนี่ยอันนี้คือสมมติเรายกตัวอย่างให้เขาเห็นเลยว่านี่แหละเราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบแต่เราได้ในสิ่งที่เราชอบนะเพื่อนจะดีกว่าไหมวันนี้ไม่รู้อนาคตจะเป็นไงแต่ถ้าวันนี้เราเริ่มจับมือกันเดิมเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่ชอบแล้ววันหนึ่งเราจะได้ในสิ่งที่ชอบดีกว่าไหม เพราะเราทำงานในสิ่งที่เราชอบมาแล้วนายก็รู้ว่ามันได้ระดับไหนอันนี้เราก็ไม่พูดถึงแล้วกันแต่วันนี้ดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราจะมาจับเดินในสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเราทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบแล้วเราทำแล้วมันจะสำเร็จเร็วกว่าเพราะไอ้สิ่งที่ทุกคนชอบนะเห็นไหมเนี่ยงานประจำเนี่ยทุกคนชอบหมดเลยเพราะมันมีรายได้ทุกเดือนแล้วมันทำให้เรารวยได้ไหมล่ะก็มันรวยไม่ได้ไงจะดีกว่าไหมเพื่อนเท่านี้เราจะจับกันเดินทำในสิ่งที่ไม่ชอบและเราจะได้ในสิ่งที่เราชอบอันนี้ก็คือเราอาจจะคุยประมาณนี้แนวนี้ให้กับหลายๆคนที่รู้สึกว่า เฮ้ยจากสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยมันทำให้เราชีวิตเราดีขึ้นและเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเองก็ต้องนำเสนอนะครับแนวคิดวิธีการที่ทำให้เราเองนั้นเราต้องคุยให้เขารู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกสบายใจนะอย่าไปกดดันอะไรเขานะคือเราต้องพูดให้เขาเห็นชี้ช่องทางให้เขาเห็นให้ได้ว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันทำให้ชีวิตดีขึ้นยังไงประสบความสำเร็จยังไงยิ่งถ้าเรามีภาพตัวเอง ประสบความสำเร็จแล้วในการสปอนเซอร์จะง่ายมากแต่ถ้าไม่มีในวันเริ่มต้นใหม่ๆเราต้องเหมือนว่าเราจับมือกับเพื่อนเรากำลังเดินไปสู่เป้าหมายร่วมกันสู่ความสำเร็จร่วมกันอะไรประมาณนี้เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและครอบครัวของเราให้ประสบความสำเร็จประมาณนี้ได้นะครับอันนี้คือ คือมันก็จะเป็นประเด็นนะครับ